มาต่อที่นะครับสาระดีๆครับจากทางบันทึก thaibev ครับวันนี้ครับนำเสนอเรื่อง
ครับ
CPR วิชาชีวิตครับเป็นการเผยแพร่ความรู้การกู้ชีพนะครับเบื้องต้นให้กับบุคลากรนะครับเพื่อจะ
ครับ
ช่วยเหลือสำหรับคนที่แบบว่าบังเอิญประสบเรียกว่าอะไรนะฮะหัวใจหยุดเต้นหรือว่า
อืม
เจอแบบสิ่งที่แบบอันตรายเนี่ยเราสามารถช่วยชีวิตคนรอบข้างได้โดยการมีวิชานี้ครับก็ไปรับชมกันเลยฮะ
อืม ครับ ครับ
บริษัท thaibev จำกัดมหาชน ร่วมกับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตระหนักถึงความสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และสนับสนุนกิจกรรมในภารกิจหลัก สาม ด้านของมูลนิธิ โครงการอบรม CPR เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเสริมสร้างทักษะในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องช็อกหัวใจอัตโนมัติ โดยมีวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญ สาธิต และผู้เข้าร่วมอบรม สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ซึ่งเราหวังว่าการอบรมวันนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์เพราะชีวิตเนี่ยประเมินค่าไม่ได้แม้ว่าคนอบรมเป็นร้อยเป็นพันแต่ถึงไปช่วยชีวิตได้แค่หนึ่งคนหรือสองคนก็ถือว่าประโยชน์มหาศาลแล้วการช่วยชีวิตช่วยก็ดีกว่าไม่ช่วยเลยแต่ถ้าช่วยได้ถูกต้องก็จะยิ่งดีที่สุด
การป้องกันดูแลสุขภาพย่อมดีกว่าการเยียวยารักษา แนวทางส่งเสริมความรู้และกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพหัวใจของตนเอง กิจกรรม Jump for Heart Virtual Challenge สองพันยี่สิบสอง ส่งเสริมให้เยาวชนหันมาออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและปราศจากโรคหัวใจ โดยมีนักกีฬาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน
มูลนิธิหัวใจนี้วัตถุประสงค์ก็คือการให้ความรู้กับประชาชนทั่วๆไป เราก็ได้มีการที่จะรณรงค์ เรานำกีฬาสาธิตการกระโดดเชือก ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะรณรงค์ให้เด็กรู้จักวิธีการออกกำลังกายง่ายๆ แล้วก็สร้างอุปนิสัยให้เขาออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อร่างกายที่แข็งแรงครับ
thaibev ร่วมพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน